พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นประธานเปิดห้องสัมภาษณ์หรือซักถามเด็กและเยาวชนผู้เสียหายหรือพยานรวมทั้งผู้ต้องหาที่เป็นเด็กและเยาวชนที่ถูกต้องตามกฎหมายของตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาโดยมีพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภาค 5 พลตำรวจตรีอนุชาอ่วมเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาอัยการจังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดพะเยาและผู้แทนองค์การ Operation Underground Red Law ทั้งนี้ปัจจุบันภาวะสังคมไทยมีคดีอาชญากรรมที่กระทำต่อเด็กและเยาวชนมากขึ้นซึ่งในการสัมภาษณ์หรือซักถามปากคำผู้เสียหายหรือพยานรวมทั้งผู้ต้องหาที่เป็นเด็กและเยาวชนนั้นต้องกระทำในสถานที่อันเป็นสัดส่วนและเหมาะสมมีนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์บุคคลที่ร้องขอพนักงานอัยการ ปัจจุบันห้องสัมภาษณ์หรือห้องซักถามปากคำผู้เสียหายพยานและผู้ต้องหาที่เป็นเด็กและเยาวชนของสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาที่ถูกต้องตามกฎหมายยังมีน้อยกลุ่มงานสอบสวนจึงได้ทำโครงการปรับปรุงห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนขึ้นที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาให้เป็นห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสัมภาษณ์หรือซักถามเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับสหวิชาชีพที่ร่วมในการสัมภาษณ์หรือซักถามปากคำโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การ Operation Underground Red Law จำนวนเงิน 776,598 บาท ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือมีแผนปฏิบัติการฝนหลวงในช่วงที่สภาพอากาศมีความเหมาะสมในการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งและสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้การเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและบรรเทาปัญหาหมอกควันพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางพะเยาและจังหวัดตาก รวมทั้งสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจึงได้ขออนุมัติจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 และหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป โดยหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากมีที่ตั้งณสนามบินท่าอากาศยานตากอำเภอเมืองจังหวัดตากโดยใช้เครื่องบินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรชนิดคาราวานจำนวน 3 ลำซึ่งทางศูนย์จะติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ภาคเหนืออย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ที่ต้องการทันทีในสภาวะสภาพอากาศที่เหมาะสม ชวลิต วิกุลชัยกิจรายงาน จากกรณีชาวบ้านที่เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยรวมตัวกันกว่า 100 คนบุกไปยังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กรณีที่ทางสมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ล่าช้าและค้างจ่ายกว่า 175 ล้านบาท โดยเรียกร้องให้ตรวจสอบการบริหารงานและเส้นทางการเงินภายในสมาคมเพื่อให้เกิดความโปร่งใสสุจริตขณะที่ดร.สามัคคีเดชกล้านายกสช.สท.ได้ออกมาชี้แจงยอมรับว่าจ่ายเงินล่าช้าจริงอ้างว่ามีเหตุคนตายเพิ่มสูงขึ้นเป็น3เท่าต่อมานายวัฒนพลอนุพันธ์นายกอบต.ตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษในฐานะนายทะเบียนประจำท้องที่ได้ลงนามในหนังสือสั่งการให้นายกสช.สท.พร้อมกับคณะกรรมการหรือกรรมการยกชุดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าจะมีความสั่งเปลี่ยนแปลงล่าสุดเมื่อวานนี้นางกุสุมาพลอนุอุดมสุขผอ.กองส่งเสริมสถาบันครอบครัวกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยนายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยนายวัฒนพลอนุพันธ์นายกอบต.ตาเกตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานและการดำเนินงานของสมาคมเพื่อเป็นการเร่งแก้ปัญหาเกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมโดยนางกุสุมาเล่าว่าจากข้อมูลเบื้องต้นการที่สมาคมมีการหักเงินสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตล่วงหน้ากรณีที่สมาชิกส่งเงินสงเคราะห์ยังไม่ครบ 25 ปีโดยหักส่วนที่เหลือเก็บเข้าสมาคมนั้นแท้ที่จริงแล้วทำไม่ได้เนื่องจากสมาชิกที่เสียชีวิตสิ้นสุดการเป็นสมาชิกแล้วจะหักเงินส่วนนี้ไม่ได้ต้องตรวจสอบดูว่าสมาคมนี้ใช้เกณฑ์อะไรมาพิจารณาหักเงินสมาชิก นอกจากนี้ยังพบว่าการดำเนินงานของสมาคมส่วนใหญ่ขัดต่อพรบฌาปนกิจสงเคราะห์พ.ศ. 2545 เกือบทุกประเด็นอย่างไรก็ตามสมาคมนี้จะต้องอยู่ได้และล้มไม่ได้เนื่องจากมีสมาชิกอยู่กว่า 40,000 คนไม่เช่นนั้นจะเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่กลุ่มสมาชิกผู้ร้องเรียนได้นัดรวมตัวกันชุมนุมใหญ่ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อทวงถามความคืบหน้ากับนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว พร้อมกับเรียกร้องขอเงินสงเคราะห์ที่ส่งไปคืนทั้งหมดและจะนัดรวมตัวกันไม่ส่งเงินสงเคราะห์ให้กับสมาคมต่อไป บุญทันทุศรีวันรายงาน พลเรือตรีวิรัตแพรหมอผู้อำนวยการศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนตำบลหาดเล็กและมอบวุฒิบัตรให้กับประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมโดยมีนาวาตรีศักดิ์ชัยศรีวิสัยหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ 23 กล่าวรายงานมีนายสมศักดิ์จุฑาวงกุลในอำเภอคลองใหญ่พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีและร่วมกันมอบวุฒิบัตร ทางด้านพลเรือตรีวิรัตแพรหมอกล่าวว่าตามที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้ศูนย์จัดระเบียบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนดำเนินการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนตำบลหาดเล็กจำนวนทั้งสิ้น 5 หมู่โดยเริ่มการดำเนินการฝึกมาตั้งแต่วันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีราษฎรเข้ารับการฝึกจนจบโครงการจำนวน 60 คน การดำเนินการฝึกได้ดำเนินการฝึกอบรมทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในห้องเรียนและสนามฝึก การฝึกภาคสนามในภูมิประเทศจริงตามสถานการณ์สมมุติ เช่นภัยคุกคามที่มีผลกระทบกับความมั่นคง อาวุธปืนลูกซอง การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า การข่าวภาคประชาชน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การลาดตระเวน กฎหมายที่ประชาชนควรทราบ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และการฝึกยิงด้วยปืนกระสุนจริง โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ และตระหนักถึงภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน มีความสามารถในการป้องกันตนเองและหมู่บ้านจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ และเพื่อประการปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนและชุมชนชายแดนเกิดความรักหวงแหนในพื้นที่ไม่ทิ้งถิ่นฐาน และร่วมกันในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติ วิเชียร ม่วงศรี รายงาน นายสุภาพ กสิวงศ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาปัจจัยฉลองพระอุโบสถและจัดสร้างศาลาการเปรียญ โดยมีนายณัฐพลโชติไพรัตน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสตูลกล่าวรายงานซึ่งมีนายพิบูลรัชกิจประการสสเขต 1จังหวัดสตูลนายสมฤทธิ์เลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลพร้อมกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจาก 6 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างได้แก่จังหวัดพัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ตำบลคลองขุดและตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมทอดผ้าป่าเป็นจำนวนมาก โดยบรรยากาศภายในวัดเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยทยอยนำพุ่มผ้าป่าเข้ามาถวายเพื่อนำไปใช้ตามความประสงค์ของวัด ซึ่งการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้รวมยอดทำบุญได้จำนวนทั้งสิ้น 532,667 บาท นิตยาแสงมณีรายงาน